สวัสดีครับ <coughs> หลังจากเมื่อวานนะครับที่ ไลฟ์สดไปแล้ว ภาพมันค้างครับน่าจะเป็นที่คอมผมกากเองนี่แหละ ตอนนี้ครับก็เวล 73 นะครับตัวฟอสคิว skill ตอนนี้อยู่ในขั้น A Master แล้วครับผม ตอนนี้ skill ของผมสามารถเรียนพวก skill เวทแล้วครับ skill เวทได้แล้ว skill ซับ Provocation อัพให้เต็ม 20 ครับเหมือนในคลิปที่ผมบอกไว้ครับ ถึงยังไง point มันก็เหลือแต่ว่าเราอัพให้มันถูก เขาเรียกอัพให้มัน อยู่ในจุดที่เป็นสาระสำคัญนะครับ อย่างเนี้ย เห็นไหมครับ skill สายโจมตีตอนเนี้ย ผมไม่มี แทบจะไม่มี skill สายดาบเลยนะครับนอกจาก Impact Stab ขั้นแรก นอกนั้นจะเป็นเวทล้วนๆเลยครับใช้ในการเก็บเวลเนี่ยครับช่วง พอเราได้ skill regular เรียน lance นะครับเรียนแค่เวล9ก็พอครับ แต่ของผมนี่เรียนแค่เวล3นี่ได้เลยเรียนแค่เวล3ก็ได้ครับแล้วก็พอไปถึงขั้น อีกขั้นหนึ่งอะครับที่มันเรียน cannon ได้เราก็จัด cannon อย่างเดียวเลยครับครบชุดเลยแล้วก็ มี skill lance ลม skill lance ลมอันนี้ครับอัพให้เต็ม20ครับเนี่ย skill ที่ผมใช้เก็บเวลทำ quest เก็บเวลนะครับก็จะเป็น lance ลมเพราะว่าทำไมเรื่องถึงเลือก lance ลมเพราะว่า lance ลมมันจะได้ระยะช่องครับระยะโจมตี9ช่องอะครับซึ่งไกลมากครับ <coughs> ผมเอามาเป็น skill เปิดครับผม ถัดจาก lance ลมก็จะเป็น cannon ลมครับสัก9ช่องเหมือนกันครับ <coughs> ขอโทษทีครับแล้วก็ ถัดมาครับก็จะเป็น skill cannon น้ำครับ cannon น้ำ skill 8ช่องคือพอเรายิงมอนไปจิกแรกด้วย skill lance ลมอย่างเงี้ยครับ หรือว่า cannon ลมเงี้ยพอมันโดนเรายิงใช่ป่ะมันจะเดินเข้ามาหาเราทีเนี้ยระยะ ระหว่างเรากับมอนอ่ะมันจะล่นมานะครับเราก็จะได้ไม่ต้องเดินไปยิงมอนต่อครับเราก็ combo ต่อเนื่องด้วย skill cannon น้ำเลยครับแล้วก็เป็น skill cannon ไฟครับ8ช่องระยะโจมตี8ช่องเท่ากันครับ <coughs> แล้วมอนมันก็ยังเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับผมก็ ต่อด้วย skill cannon ดินครับผมซึ่งระยะโจมตีมันใกล้ครับ 1-7 ช่อง แล้วก็ปิดด้วย skill เอามาเขา <coughs> ไม่เรียกว่าปิดหรอกเขาเรียกว่าคั่นกลางไว้เฉยครับคั่นกลางด้วย skill cannon น้ำครับ แต่จริงๆเอ้ยไม่ใช่ cannon แลนน้ำครับ จริงผมไปเรียน cannon น้ำแข็งได้แล้วเนี่ย แต่ว่าไม่ได้เรียน ขี้เกียจเปลืองตังค์ครับ เก็บตังค์ไว้สร้างคิวอยู่ครับ ก็คือตอนนี้ผมเอา skill น้ำและน้ำมาคั่นกลางไม่ให้มัน เวลาเรา combo เนี่ยมันจะได้ไม่หลุด combo เนาะ <coughs> ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เก็บ skill ง่ายมากครับ เป็นสายดาบที่เก็บ skill ง่ายมากครับผม ช่วงระหว่างเนี่ยเวลแรกๆอะครับสัก20กว่า30อย่างเงี้ย ตอนนี้ผมใช้เวทยิงมาถึง73แล้วครับ แล้วก็เนี่ยชุดที่ผมใช้ยังเป็น ชุดที่ใช้ยังเป็น นี่ครับ บูตินอยู่มั้งชุดบูตินครับผม เสื้อมือเท้าเป็นบูตินครับ หัวเป็นชาโดซีล <coughs> โอ้ขั้นแรกๆเลยอะ ดาบก็ยังเป็นเนี่ยครับคาเทน่า อันเนี้ย drop ที่เมืองไอซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปว่ากันอีกทีว่ามีอะไร drop ที่เมืองไหนบ้างนะครับ ทำ <coughs> ไมผมถึงเลือกใช้คาตาน่าก็เพราะว่า คาตาน่ามันจะได้ค่า magic attack เยอะกว่าดาบเลดครับ ซึ่งผมช่วงนี้ผมจะใช้เป็น skill เวทนะครับ ก็เลยใช้เป็นคาตาน่าดีกว่าครับ status มันใช้ status ของ Frost Blader ในการสวมใส่ครับผมใส่ได้สบาย ธนูผมก็ ไม่ได้ใช้เป็นคริสตัลนะครับ ผมใช้เป็นโอฟด้วยเหตุผลเดียวกันครับ คือค่า magic attack มันเยอะกว่าคริสตัลครับ ใช้ของเนี่ย drop ที่เมืองไอซ์ครับ ตัวเนี้ยอีโตคูเนี่ย <coughs> อีโตคุอะไรเนี่ย ทำไมผมถึงเลือกอันนี้ เพราะว่า ทำไมผมถึงเลือกอันนี้และไม่ไปเปลี่ยนเป็นบูตีหรือไทเท เพราะว่ามันได้ craft เนี่ยครับไม่ได้ craft ได้ op เนี่ยครับ มันมี option crit rate กับ crit damage ให้ด้วยครับ ผมว่ามันก็น่าจะแรงกว่านะ ใช้ยาวๆเลยครับผม <coughs> บอร์ดก็คือ drop จากที่เมืองพอร์ตละครับตรงเรือนะครับ แฟนทอมเฟล่า แล้วก็ผ้าคลุมนี้ได้จากกิจกรรมอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จากกิจกรรมนะครับ เราไปตี drop ตรงที่พอร์ตละก็ได้ครับ ชื่อว่า <coughs> นี่ผมโยนร้านไปแล้ววะนี่ชื่อว่านี่ Black Hound ครับ monster ชื่อว่า Black Hound ครับอยู่แถวๆเรือแหละครับ เป็นหมาไฟอะครับ ตัวสีดำๆ drop ผ้าคลุมเหมือนกัน เอาไว้ใส่ดีกว่าไม่มีใส่เนาะแต่ถ้าเกิดใคร มีกิจได้ของรางวัลจากกิจกรรมก็ใส่เป็นผ้าคลุมจากกิจกรรมได้เลยครับ นี่ก็ drop จากมอน ประดับ นี่ก็คือ ของเวล2อะครับ drop ที่เมืองไอซ์ครับตรงปากทาง warp เมืองไอซ์ครับประดับไปหากันได้นะครับ กำไล drop จากไอ้นี่เมืองไอซ์เหมือนกันหมาป่าตรงแถวเหมืองนะครับ แล้วก็แหวนได้ที่ หน้าเมืองทรายครับผม2วงครับ หาวงที่มันเป็น crit rate 6นะครับ ใส่ อันนี้ drop จากไหนไม่รู้ได้มา <laughs> ก็ยังดีครับ ใส่ไว้ ดีกว่าไม่มีใส่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเวลกันดีกว่าครับ ไม่ใช่เวล <laughs> ทำ quest ตอนนี้กำลังทำ quest อยู่ครับผม เริ่มเลยเนี่ย ตอนนี้เวล73นะครับ ผมก็เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมันยิงเราไม่ต้องเดินเลยครับ แบบในแนวทางเจาะลึก skill ฟอสคิวตั้งแต่เวลแรกที่ผมแนะนำไว้ในคอมเนาะ เนี่ยมันนำมาใช้กับมือถือได้เหมือนกันครับ ยิงเวทใส่อย่างเดียวครับผม ไม่ต้องเดินไปตีให้เหนื่อย เพราะว่าคิว ฟอสคิวอ่ะมันอัพ INT เยอะมากครับ เพราะว่ามันจะต้องอัพ INT ให้พอกับการใส่ ชุดแล้วก็อาวุธใช่ไหมครับตอนนี้ผมอัพ INT ไป190แล้วครับ เพราะว่าผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าผมจะใส่ชุดอะไรอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็คือผมอาจจะใส่แค่ชุดซิกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย นะครับตั้งเป้าไว้ผมก็ strength ไป281 หรือ DEX 135เนี่ยครับ พอเราอัพ INT ได้เยอะกว่าสายดาบอาชีพอื่นเนี่ยมันก็ทำให้เรายิงเวทแรงขึ้นครับ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ช่วงระดับต้นๆนะครับ ถึงสักเวล 70-80 รอให้เราได้ skill ขั้น คอมแล้วก็ขั้นทานนะครับที่เป็น skill ดาบแรงๆอ่ะพวกชิวสปรินเตอร์ขั้นคอมแล้วก็ พวกขั้นทาน3ท่ามั้ง เราถึงจะหันกลับไปใช้สายดาบอีกครั้งครับ ตอนนี้เราใช้สายเวทในการไล่ quest ไปก่อนนะครับ สบายๆครับมอนมันตัวบางครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้อ้าว quest เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำอีก quest หนึ่งเลย ข้อดีของ Cabal Mobile เนี่ยครับผมชอบตรงนี้แหละ quest มัน warp ได้เลยครับ <coughs> warp ไปหาจุด quest ได้เลยเนาะเราไม่ต้องวิ่งเหมือนในเวอร์ชันของคอมพิวเตอร์เนาะ ผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมอะไรเลยสักอย่างนะครับ พรีเมียมอันนี้มันได้จากกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเพิ่มนิดเดียวครับผมไม่ได้ซื้อพรีเมียมเติมที่ 100% อะ ได้แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเวล73นะครับปลีกเวลามาเล่นมันแล้วสัก4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงครับ เล่นๆหยุดๆไปครับ อย่าไปรีบตันเร็ว139แล้วจะทำอะไรครับทีนี้ ฟาร์มของขายใช่ไหม ได้แล้ว2 quest ครับเราก็ไปส่ง quest กัน โอเค นี่ครับ แนวทางการเก็บเวลด้วย skill เวทของฟอสคิวก็จะประมาณนี้นะครับ คือเราใช้สายดาบเก็บเวลแรกๆจนถึงได้แบบ skill ขั้น Regular ที่มันเรียน lance ได้ครับ เราอัพ lance แค่เวล3ก็พอ แล้วก็ รออีกขั้นหนึ่งของ Regular ครับ ผมก็ลืมไปแล้วมันชื่อขั้นอะไรวะดูก่อน มีบอกไหมอะ ดูตรงไหนวะ ดูไม่ได้อีกขั้นหนึ่งของรีโกล่าครับ นี่มันจะเป็น skill cannon นะครับพอถึงขั้นนั้นเราจัด cannon มาเลยครับน้ำลมไฟน้ำแข็งดินอย่างเงี้ย up มาเลยครับเอาก็เก็บไล่ quest ไปเรื่อยเดี๋ยว skill มัน up เองนี่ผมไม่ได้ตีหุ่นฟางเลยนะครับ เดี๋ยว skill มันก็ up เองครับจนแบบว่าให้เรา up cannon ให้ได้ไง20ให้หมดเนี่ยเห็นไหมครับ ก็เอามาเนี่ยครับไล่ quest ยาวๆครับตอนนี้ผมไล่ quest ตั้งแต่เลเวล30กว่าหมายถึงว่าใช้ skill เวทแล้วเนี่ย ก็ยิงมาเรื่อยๆครับสบายๆครับไม่รีบมาก โอเคถ้างั้นวันนี้ก็จบคลิปของการใช้ skill เวท ฟอสชิลเนี่ยครับเก็บ เวลอะไรเงี้ยไล่ quest เนี่ยแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ช่องแมทคาบาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ทำคลิปอะไรลองเสนอเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบาย